สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายคลิปนะคะในการทำใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ อย่างแรกเลยเรามาทำความรู้จักประเทศไทยก่อนนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีนนะคะ มีรูปร่าง คล้ายกับอะไรเอ่ย คล้ายกับขวานนั่นเองที่นักเรียนรู้จักนั่นก็คือเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าขวานทองนะคะ เหนือสุดของประเทศไทยนะคะ จะอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะด่านนะคะ เป็นด่านชายแดนไทยพม่านะคะ หรือว่าเรียกว่าด่านแม่สายสามารถข้ามไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่าได้นะคะ ต่อมาภาคตะวันออกสุดนะคะ ก็จะอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตะวันตกสุดจะอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนติดต่อกับพม่าแล้วก็ทะเลอันดามัน คือจะเป็นฝั่งทางด้านนี้ตะวันออกนะคะ ใต้สุดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ติดต่อกับประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ ทีนี้ประเทศไทยของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ภาคนะคะ ตามลักษณะภูมิประเทศนะคะ ภาคแรกนะคะจะประกอบภาคแรกนะคะ นั่นก็คือภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 จังหวัดนะคะ นั่นก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่นะคะ ลงมาถึงที่สิ้นสุดภาคเหนือที่จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะ ต่อมา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ จะประกอบด้วย 20 จังหวัดบริเวณนี้ เห็นไหมคะ สีสวยงามเลยนะคะ มีทั้งหมด 20 จังหวัดด้วยกันนะคะ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดนะคะ ต่อไปก็คือภาคกลางนะคะ มีทั้งหมด 22 จังหวัด รู้สึกว่าจะมากที่สุด ในภาคนี้ในประเทศไทยเลยก็คือภาคกลางนะคะ รวมถึงจังหวัดสมุทรสาครเราด้วย อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็อยู่ในภาคกลางนะคะ ภาคต่อมาคือภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกก็คือตั้งแต่จังหวัดปราจีนลงมาถึงจังหวัดตราด นะคะ ลงมาถึงจังหวัดตราด ตรงนี้นะคะ จะมีแหล่งท่องเที่ยว มีเกาะแก่งให้เที่ยวเยอะ อย่างเช่น จังหวัดตราดเนี่ย ก็จะมีเกาะช้างเกาะกูดนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นเกาะที่สวยทีเดียวนะคะ ต่อมาภาคตะวันตกนะคะ จะเป็นลักษณะยาวลงมา ถ้าเผื่อสังเกตจากแผนที่เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะของแผนที่ จะเป็นลักษณะยาวลงมาตรงนี้นะคะ ลักษณะยาวลงมาตั้งแต่จังหวัดตากจนถึงประจวบคีรีขันธ์ 5 จังหวัดนะคะ ต่อไปคือภาคใต้ภาคสุดท้ายของประเทศไทยนะคะ จะอยู่บริเวณปลายด้ามขวานนะคะ ไล่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัด ยะลานะคะ ที่มีความ ใต้สุดนะคะ อยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาตรงนี้จะติดต่อเห็นไหมคะตรงนี้จะติดต่อกับประเทศมาเลเซียนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ของ ธรรมชาติค่อนข้างเยอะจะติดกับทั้งชายฝั่งทั้งสองฝั่งเลยก็คือฝั่งทะเลอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยนะคะ ทำให้มีเกาะแก่งเยอะแยะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยชอบมาเที่ยวนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานค่ะใบงานในสัปดาห์นี้ครูให้นักเรียนนำ จังหวัด ต่างๆมาใส่ให้ตรงกับภาคอย่างเช่นภาคเหนือครูบอกว่ามี9จังหวัดใช่ไหมคะนักเรียนก็นำ จังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือเนี่ยทั้งหมด9จังหวัดเนี่ยมาเขียนตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะนำมาเขียนจนครบแล้วเนี่ยให้นักเรียนระบายสีค่ะระบายสีจังหวัด อย่างสมมติว่าภาคเหนือใช่ไหมคะนักเรียนอาจจะใช้ภาคเหนือเนี่ยอาจจะใช้สีน้ำตาลนักเรียนก็ระบายทั้ง9จังหวัดในภาคเหนือเนี่ยให้เป็นสีน้ำตาลนะคะภาคตะวันตกมี5จังหวัดนักเรียนก็ระบายสี5จังหวัดนั้นให้เป็นสีเดียวกันนะคะครูหวังว่าใบงานนักเรียนคงสามารถทำได้แล้วก็ไม่ยากเกินความสามารถนะคะแล้วสัปดาห์หน้านะกลับมาพบกันใหม่จนกว่าจะมีการแจ้งเปิดโรงเรียนอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้ครู ต้องขอขอบใจนักเรียนที่ทำใบงานมาส่งทุกสัปดาห์แล้วสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ